สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการชิมช็อปเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะนำท่านผู้ชมนะคะ ไปสู่ เมืองชนบทแห่งหนึ่งนะคะ ในคาบสมุทรสทิงพระ ที่แบบว่ามีธรรมชาติที่สวยงามมากเลยค่ะตำบลนี้ชื่อว่าตำบลท่าหินอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะคะ โดยชื่อ EP นี้เราจะใช้ชื่อ EP ว่าท่องวิถีโหนดนาเลนะคะ เราจะนำเพื่อนๆนะคะ ไปเรียนรู้วิถีโหนดนาเลกันค่ะ รถโดยสารนะคะประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ในการ ไปตำบลท่าหินนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอรถอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงติดตามชมได้เลยค่ะ เพื่อน เราก็จะขึ้นรถกันนะคะ โดยเราจะขึ้นรถสทิงพระสงขลานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเราก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะคะ เป็นรถสองแถวนะคะ และเราก็มีผู้ร่วมทริปคนแรกนะคะ และนี่นะคะเราก็นั่งรถมาถึงอบตบ่อแดงแล้วนะคะ ก็ เราก็จะลงไปที่พักกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายบรรยากาศทางลงไปตำบลท่าหินให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวถึงที่พักแล้วก็เจอกันอีกทีนะคะบ๊ายบายค่ะ และนี่เราก็เดินทางมาถึงบ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรให้เพื่อนๆติดตามเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ตำบลท่าหิน อยู่ในอาณาเขตของอำเภอเมืองสทิงพระ จังหวัดสงขลา มีพื้นที่ราบลุ่มมีทุ่งนากว้าง อยู่ติดริมทะเลสาบสงขลา ดินเป็นดินเหนียว ทิศเหนือติดกับตำบลคูขุด อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ส่วนทิศใต้จะติดกับตำบลบางเขียด อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ในอาชีพหลักนั้นจะทำน้ำตาลโตนด ส่วนอาชีพเสริม แปรรูปไม้ตาลโตนด ทำดอกไม้จันทน์ พวงหรีด และผลิตภัณฑ์ใบตาล ส่วนชาวบ้านในละแวกนี้เป็นส่วนใหญ่นะคะ จะทำการประมงเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และจะทำผลิตภัณฑ์จากตาลโตนดเป็นส่วนใหญ่นะคะ ณ ตอนนี้เราก็ขี่จักรยานไป ล่องเรือหาปลาเพื่อทำอาหารค่ำกันเลยค่ะ ไปกันเลย
นี่เรากำลังลงเรือกันนะคะ จะไปหาปลากันค่ะ จะไปยกไซกันค่ะ
มันบอกว่าบนเปเลยกันเหมือนกัน หลังจากนั่งเรือมาประมาณ 10 นาทีนะคะ ทุกคนเราก็มาอยู่กลางทะเลแบบนี้นะคะ เราก็จะมาสาธิตการยกไซโดย คุณจำลองยิ้มวันก็คือปู่ของพีมเองนะคะ ก็เราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าได้ปลาหูได้ปลาเยอะเลยค่ะ ทุกคน
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ โอ้ปลานิลโอ้ตัวใหญ่มากได้ปลาย่างเร็วเมี่ยงปลาเผาค่ะวันนี้
เฮ้ย
พ่อเลย
นี้เราก็ได้ปลาเพื่อมาทำอาหารค่ำแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะกลับไปบ้าน เราก็ต้องมาชมบรรยากาศก่อนที่มันจะค่ำลงก่อนนะคะ เป็นพระอาทิตย์ที่ใกล้จะตกดินสวยงามมากเลยค่ะ เจอกันตอนค่ำนะคะ ว่าจะมีอาหารอะไรให้เราทานบ้าง เจอกันค่ะ ทุกคนได้ล้อมวงทานข้าวค่ำกันนะคะ อาหารน่ากินมากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ เจอกันตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนเช้าก็เป็นการทำบุญตักบาตร การตักบาตรนะคะจะเป็นการทำบุญที่ชาวพุทธทั่วไปรู้จักและปฏิบัติมากกว่าการทำบุญประเภทอื่นๆค่ะ การตักบาตรนั้นยังถือว่าเป็นการทำบุญประจำวันของชาวพุทธ และชาวพุทธไทยเชื่อว่าการออกบิณฑบาตของพระสงฆ์ เป็นการช่วยโปรดสัตว์ที่อยู่ในอบายภูมิ เช่น เปรตวิสัย ให้ได้รับส่วนบุญด้วยเหตุผลทางจริยธรรม ในทางทำบุญตักบาตรนั้น เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยค่ะ หลังจากที่เราตักบาตรกันแล้ว ไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่าเราจะไปไหนกัน
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ดีค่ะ นี่เราก็มาเข้ามาถึง วัดของอำเภอท่าหินแล้วนะคะ
ก็ขายถูกครับพี่ มาแล้วตรงไหนว่างก็ตั้งตรงนั้นนะพี่เพราะว่าเจ้านี้ไม่ได้มาประจำนะพี่นะ
ติ๊งติ๊งติ๊งฉันเรียกลูกหมาฉันเรียกติ๊งติ๊งมันไม่ชอบอยู่นิ่งนิ่งและมันรีบวิ่งเข้ามาเร็วไวมันทำหางกระดุกกระดิกทำตาตุกติกชอบอกชอบใจฉันให้มันเฝ้าบันไดมันเห็นใครๆก็เห่าบอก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  ติ๊งติ๊งติ๊งฉันเรียกลูกหมาฉันเรียกติ๊งติ๊งมันไม่ชอบอยู่นิ่งนิ่งและมันรีบวิ่งเข้ามาเร็วไวมันทำหางกระดุก
ทุกคนวันนี้เราก็ตื่นเช้านะคะมาตลาดค่ะทุกคนและเราก็ได้ของกินนี่ค่ะ
เป็นข้าวเหนียวไก่ค่ะ
และเราก็มาอยู่ตรงสะพานนะคะหมู่ 6ตำบลท่าหินนะคะ เป็นสะพานที่ขึ้นชื่อ เป็นแหล่งเช็คชื่อของท่าหินนะคะ ใครมาก็ต้องมาเที่ยวที่นี่นะคะ และวันนี้เราจะมีผู้ร่วมทริปมาเพิ่มอีก 4 คนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพบป้าลมกันนะคะ เราก็จะกลับไปอาบน้ำกันก่อนนะคะเพราะแบบว่าเพิ่งตื่นมากเลยค่ะ
รู้ไหมอ่ะผู้ร่วมทริปด้วยนะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่บ้านป้าลมเลยค่ะ ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคน ส่วนตอนนี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงศูนย์เรียนรู้วิถีโหนดนาเลแล้วนะคะ พวกเราก็กลับไปอาบน้ำกันเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาพบกับป้าลมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าป้าลมจะสอนอะไรเราบ้างนะคะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
นาเล เมื่อปีพุทธศักราช 2544 ชุมชนตำบลท่าหิน ได้รวมตัวกันจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ เพื่อจะอนุรักษ์และฟื้นฟูวิถีชีวิตท้องถิ่นของตนเอง ให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตที่มีอัตลักษณ์จากวิถีการทำตาลโตนด วิธีการทำนา วิธีการทำประมงชาวเล จึงเกิดศูนย์การเรียนรู้วิถีโหนดนาเลขึ้น โหนดนาเลมีความหมายคือ โหนดมาจากการทำตาลโตนดและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากตาล ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของที่นี่ นา มาจากการทำนาที่ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน เพื่อการรักษาระบบนิเวศให้ยั่งยืน เล มาจาก วิถีชาวเลที่ทำประมงน้ำจืดในน้ำทะเลสาบ ในศูนย์การเรียนรู้แบ่งการจัดแสดงเป็น 3 โซนได้แก่ โซนแรก เป็นโซนวิถีโหนด ส่วนโซนที่ 2 เป็นโซนวิถีนา และสุดท้ายคือโซนวิถีเลค่ะ ซึ่งพวกเรานั้นจะมาศึกษาในเรื่องโซนวิถีโหนด ไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลย
ไปค่ะ เราไปดูวิธีการทำน้ำตาลผงกันนะคะ ไปเลยค่ะ
ไปเลย
ตามมาตามมาเร็ว อันนี้คืออะไรอะคะ
ทำน้ำผึ้งเขา
เดี๋ยวนะคะ เราจะมาแนะนำป้าเขาก่อนนะคะ
ค่ะ
ป้าชื่ออะไรคะ
ป้าเรา
ป้าละออ
ป้าเราจะมาสอนวิธีการทำน้ำตาลผงจากเรานะคะ
ค่ะ
มีส่วนผสมอะไรบ้าง
ไม่มีส่วนอะไร
มันทำจากอะไรคะ
จากต้นตาลน่ะ น้ำตาลผึ้งอ่ะมันน้ำตาลมันขาวสีขาวออกนะ ถึงแค่นี้เดี๋ยวนี้ว่านะ ถึงแค่นี้กันเคี่ยวเป็นวันนะฮอกปีลูกฮอกปีน้ำตาลนะถึงมาเคี่ยวเป็นน้ำผึ้ง 1 ปีเคี่ยวเป็นวัน ไม่ใช่ใจกับเตานี่ลูกใจกับเตา ดิน
เตาดิน
จะใช้หมายทุ่ง
ใช้ไม้ฟืน
จะแย่งกับหมายทุ่งซึ่งอันนี้แต่แค่เร็วกันเนี่ยใหญ่ออกมาทำหนังพึ่งพุ่ง ต้องใจกับเตาแก๊ส
แล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อคะ
คนนั้นถึงกินปลา
อ๋อ ต้องทิม
เราต้องใส่ไปกวนนะคะ
กวนจ้ะ
ลองทิมเลย
เนี่ยคะ กวนค่ะ มันต้องกวนไปทางทิศเดียวกันใช่ไหมคะ
ได้ที่
อ๋อ ได้หนึ่งพี่
นี่นะที่
แล้วพอมันแห้งมันจะเป็นยังไงคะ
เดี๋ยวมันแห้งนะยายอย่าดีโป้งจ้ะ
นี่ประมาณ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กี่นาทีได้คะ
ไม่ใช่หนาที่
อ๋อแล้วแต่ใช่ไหมคะ นี่ก็เรามาดูวิธีการ แกะไอ้ลูกโหนดนะคะ
หน้าทาตัวได้เลยค่ะ พอในเนื้อลูกโหนดสุกเนี่ยมันจะมีตัวสารเบต้าแคโรทีน มีสารไลโคปีน มีวิตามินอี ที่หนึ่งลดรอยเหี่ยวย่น สองทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นใสกระจ่างขึ้น สามยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา สี่ยับยั้งรังสียูวีจากแสงแดด เพราะฉะนั้นสิวฝ้ากระผดผื่นคัน หาย ตุดกันอย่างหาย แต่ว่าเราอาจจะระบุไปในสลากไม่ได้ อันนี้ที่ให้โดยจริงๆที่เขาใช้ในชุมชน
อืม
ทำขนมกรอกกันนะคะจากป้าลมค่ะ มีอะไรบ้างคะ
มีแป้งข้าวเจ้า 250 กรัมอันนี้ใช้สูตรไม่เยอะ แล้วก็แป้งมัน250 กรัม ทีนี้เราผสมแป้งหมี่ลงไปเล็กน้อย เพื่อความนุ่ม แล้วก็ไข่ใส่ไข่ลงไปเลย5 ฟอง
ตอกเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลย เดี๋ยวหาถุงใส่หาถุงใส่ ใส่นี้เลยใส่ ใช้เกลือเนี่ย ประมาณ
ช้อนชา
ไม่ถึงช้อนชาป้าว่านะ
ครึ่งช้อนชาค่ะ
ครึ่งช้อนชา
แล้วก็ตามด้วย
น้ำตาลโตนด ขยำก่อนเดี๋ยวเรา
ใช้มือเลยนะคะ
ใช่ใช้มือเลย อยากจะใส่อันนี้เพิ่มไปหน่อยนึง นะเราจะใส่
เนื้อลูกตาลนะคะ
ใส่เนื้อลูกตาลสุก จะได้ดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง
หอมมากนะคะทุกคน
เราใส่เนื้อลูกตาลไปเพราะว่ามันสามารถ ทำได้ หอมเข้าเลย
หอมมาก เอาของแม่นะ
ปังจีนะเราลองเลยก่อนสักอันนะ เดี๋ยวเราค่อยใช้เปล่าก่อน
บ้านเราเรียกขนมในเมืองเรียกขนมปังจีนะคะ
บ้านเราเรียกขนมกรอก
ที่นี่เขาเรียกขนมกรอก
กรอกเลยที่เขากลิ้งใบหน้าเลยนะ
ข้างๆเรียกปังจี จะมาดูวิธีการพับนะคะไอ้เจ๊การพับนะคะ
ถ้าพับเชมันเห็นไหมนะมันหัวหม้อเราดองอยู่
น้องเป็นแม่ชีได้
เอาไว้อันเล็กนะนี่เหลือจะเองนะ
ค่ะเราจะมาขอขอบคุณป้าลมนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิถีโหนดนาเลนะคะแล้วก็มีการสอนขนมมีการสอนทำสบู่แล้วก็น้ำตาลผงนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้วิถีชีวิตกับป้าลมนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างคะวันนี้
สนุกมากเลย
สนุกที่สุดเลยค่ะ
สนุกมากค่ะได้เรียนรู้การทำสบู่แล้วก็ขนมกรอกนะคะแล้วก็การทำน้ำตาลจากลูกตาลนะคะ
แล้วเรา ได้ตื่นเช้า ได้ทำบุญตักบาตรอะไรเราได้เห็นบรรยากาศของที่นี่นะคะ แล้วก็ได้ไปเดินตลาดที่แบบว่าเราไม่เคยเดินมาก่อน นะคะ
ก็ สำหรับวันนี้เราก็จะจบคลิปกันตรงนี้นะคะ
ด้วยน้องควายข้างหลังเลย
และเราก็ลากันไปก่อนนะคะ EP หน้าเราจะพากันไปที่ไหนก็ติดตามชมได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ